ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในเรื่องของสปอนเซอร์และคณะกรรมการทุกคนและก็ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกยินดีมากเลยนะครับที่ได้มีเวทีน้องใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เข้าประกวดนะครับตอนนี้กำลังใจจดจ่ออยู่กับเวที Mr. Landscape International Thailand นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่มาร่วมกันรณรงค์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
ยุ้ยในฐานะที่เป็นนางงามนะคะนางงามรุ่นพี่นะคะ ก็อยากจะสนับสนุนน้องๆนะคะ ให้มี ให้แสดงออกเยอะๆค่ะ
นะคะ มาเลยค่ะเวทีนี้นะคะ แล้วก็ต้องเชิญชวน MD ด้วยนะคะ ยังรับสมัครอยู่นะคะจากแต่ละจังหวัดนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอฝากแบรนด์เซเลนี่สกินแคร์ไว้ด้วยนะคะ เป็นที่สนับสนุนน้องๆ คนที่มีความมั่นใจนะคะ ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะทุกจังหวัดค่ะ
ดรยุ้ยครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญน้องๆนะคะ ใครที่มีความสามารถทั้งด้านการเต้นร้องรำทำเพลงหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงด้านการแสดงด้วยนะคะขอบอกว่าเวทีนี้นะคะเป็นเวทีเปิดกว้างสำหรับน้องเยาวชนทั่วไปนะคะ สามารถเข้ามาสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะมีการประกวดจริงนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับ น้องๆนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ จะสนใจที่จะมาสมัครนะครับผม ก็ผมคิดว่าเวทีนี้นะครับเป็นเวทีที่สร้างโอกาสให้เรานะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับเข้ามาแข่งขันกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ช่วยกันนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมตราใบหม่อนนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะสนับสนุนน้องๆนะครับ